Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันพุธช่วงเวลากลางวันด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำนายดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะว่าคนที่เกิดในวันพุธช่วงเวลากลางวันนั้น ดวงนะคะ ภาพรวมในช่วงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ชาววันพุธกลางวันได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะว่าชาววันพุธช่วงเวลากลางวันนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลาเกิดเนี่ยไฮจะแปะเอาไว้ด้านล่างนะคะ เราจะได้เข้ามาดูกันได้ถูกต้องนะ โอเคค่ะ The Chariot Devil ห้าไม้เท้า The World ช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะคะ มีหลายเรื่องมีหลายอย่างที่ต้องได้จัดการนะ ความคาดหวังการที่เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทุ่มเทงาน หรือทำอะไรเนี่ยในช่วงนี้อาจจะได้มีเหตุให้ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน มีเรื่องที่ต้องได้ควบคุม มีเรื่องต้องได้จัดการ ความใจร้อนในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณมีความใจร้อนพอสมควรมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ บางทีงานยุ่งปัญหายุ่ง ทุกสิ่งอย่างไม่มีเวลาให้กับตัวเองนะคะ ปัญหารัดตัวไปหมด มีเรื่องให้เราต้องได้ควบคุม มีเรื่องให้เราต้องได้จัดการ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนสูงมาก แล้วก็ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการพยายามประคับประคองทุกๆปัญหา และที่สำคัญนะคะ อาจจะมีสถานการณ์ที่คนรอบข้าง คนที่เป็นคู่อริกับเรามา คนที่มองเราในมุมไม่ดีนะคะ หรือว่ามองเราว่าเราเนี่ย อาจจะคิดในแง่ลบกับเรา มองเราในมุมลบมุมร้าย คนเหล่านั้นก็อาจจะมีการวนกลับมาในช่วงนี้เนี่ย ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะ ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงนะคะ การขัดแย้ง การไม่ลงรอย แล้วก็อาจจะเป็นคู่อริเก่าๆที่เรามีปัญหากันมานะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานผลประโยชน์ต่างๆเนี่ย ช่วงนี้ถาโถมเข้ามาให้เราต้องได้จัดการ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาววันพุธเองนะ ใจร้อนด้วยนะคะ พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นพยายามตัดสินใจให้ช้าลงหรือพยายามควบคุมชั่งใจอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ ชาววันพุธ มาดูต่อไปนะ 9ไม้เท้านะคะ แล้วก็อาจจะเจอกับปัญหาเดิมๆด้วยนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ ปัญหาเดิม งานเดิมนะคะ สิ่งเดิมๆที่เราพยายามจัดการมาโดยตลอดเนี่ยมันก็ยังคงผิดพลาดซ้ำๆนะคะ ให้โอกาสแล้ว เปลี่ยนแปลงแล้ว หาวิธีในการรับมือแล้วนะคะ มันก็ยังคงจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับมือทวีคูณเพิ่มเข้าไปอีกนะ โอ้ ช่วงนี้ชาววันพุธเกิดในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเหนื่อยนะคะ 5ถ้วยเหนื่อยจนรู้สึกท้อ อยากจะปล่อยวางทุกอย่าง ไม่อยากที่จะทำอะไรทั้งนั้นแล้ว อยากจะเททุกอย่างทิ้งไปให้หมดเลยบางทีมันหมดความหวัง หมดปลายทาง หมด passion หมดเป้าหมายที่เราจะเดินไป แต่พอจะ ทิ้งทุกอย่างพอจะล้มเลิกความฝันมันก็ยังมีความหวังนะคะยังมีความรู้สึกดีๆอยากจะ move on อยากจะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปหรือว่าพอแล้วหยุดแล้วไม่ไหวแล้วกับการที่จะต้องประคองในสถานการณ์นี้ ก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้มันยังมีแรงฮึบมันยังมีแรงสู้เกิดขึ้นอยู่นะคะแต่เป็นแรงสู้แบบท้อๆนิดนึงนะ9ถ้วยนะคะ2ดาบเดี๋ยวอาจจะต้องมีเรื่องให้คุณต้องได้จัดการมีเรื่องให้คุณต้องได้ตัดสินใจนะคะมีปัญหาบางทีก็เป็นปัญหาที่เรายังไม่สามารถเลือกได้ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจัดการตรงไหนก่อนหลังดีนะคะยังไม่พร้อมที่จะเลือกยังไม่พร้อมที่จะจัดการด้วยนะ Justice หลายๆท่านอาจจะไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายกฎเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะกฎหมายกฎเกณฑ์การทำสัญญาการทำเอกสารต่างๆเนี่ยมันมี The Devil The Chariot Justice ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะคะมันบ่งบอกว่าอาจจะมีเหตุที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นว่าเราจะต้องมาอยู่ในชั้นศาลอยู่ในคดีความนะคะหรือว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับยานพาหนะรถลาการต่อพรบการซ่อมแซมนะคะบางทีเนี่ยสิ่งที่เราไปเซ็นสัญญาไปค้ำประกันไปทำอะไรก็ตามนะอยากให้รอบคอบนิดนึงนะคะชาววันพุธกลางวันมันอาจจะมีเหตุทำให้คุณรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วเดี๋ยวปัญหามันจะคาราคาซังอาจจะต้องมีเหตุให้ต้องได้มาแก้ไขนะคะใครที่จะซื้อยานพาหนะมือสองซื้อรถมือสองนะคะหรือว่าคนค้ำประกันไปค้ำประกันให้ใครเนี่ยอันนี้ต้องระวังเนาะหรืออีกในหนึ่งนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดใครอยู่ในจุดที่มันมีความเสี่ยงเกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับคดีความนะคะมีคู่กรณีมีปัญหามีคู่อริเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะชาววันพุธกลางวันดูใจร้อนนิดนึงนะ8ดาบด้วยนะคะบางทีสถานการณ์มันก็ยังมีความมืด8ด้านอยู่เหมือนกันนะมันอาจจะยังไม่เจอกับทางออกที่ดีหรือว่าระวังเจอเรื่องคนใกล้ตัวนะคะเราอาจจะกลัวเขาเรียกว่าคนใกล้ตัวนำปัญหามาให้เราอาจจะมีความไม่ไว้ใจแล้วก็มีความกดดันหรือต้องเจอกับปัญหาคนใกล้ตัวนำพาปัญหามาให้นะชาววันพุธช่วงนี้ก็อาจจะถึงกับขั้นมืด8ด้านนะคะไม่รู้จะจัดการอะไรก่อนหลังดีปัญหาล้อมตัวไปหมดแต่ก็ยังกระตุกกระติกไม่ได้เนาะยังไม่สามารถที่จะจัดการกับอะไรได้นักในตอนนี้เราเองก็พยายามที่จะนิ่งเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ไปก่อนวางแผนชีวิตนะคะว่าประเมินไปก่อนว่าจะจัดการตรงไหนก่อนหลังช่วงนี้ชาววันพุธนะคะมีสตินิดนึงเนาะ ไพ่น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูนิดนึงนะคะว่าสองดาบนี้บ่งบอกเรื่องอะไรได้บ้าง 2ดาบก็ตามมาด้วย9ดาบนะ หนักอยู่นะเนี่ย พุธกลางวัน2ไม้เท้านะคะ หลักๆเลยเนี่ย ระวังในเรื่องของการตัดสินใจการต่อยอดบางทีเนี่ยเราอาจกำลังจะอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจว่าไอ้สิ่งที่เราพยายามประคับประคองมาโดยตลอดผิดพลาดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจจะกิจการธุรกิจที่เราประคับประคองมาโดยตลอดเนี่ยมันเหมือนจะไป รอดไปไม่รอดบางทีนะเราเองก็ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลในเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะมันมีความเครียดมันมีความวิตกเกิดขึ้นหนี้สินภาระบางทีจัดลำดับความสำคัญไม่ถูกว่าจะเอาอะไรไว้จะขายอะไรออกจะจัดการตรงไหนก่อนหลังเนี่ยคะถ้าจะโปะหนี้โปะสินจะใช้อะไรไปแล้วอนาคตจะพอใช้พอจ่ายไหมมันมองไปถึงอนาคตหมดอะค่ะเลยยังเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ชาววันพุธกลางวันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจเด็ดขาดในการรับมือที่จะเคลียร์อะไรได้ในตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการที่ต้องประคับประคองต้องไกล่เกลี่ยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องภาระหนี้สินที่ทำให้คุณหนักอกหนักใจรายจ่ายนะคะว่าจะจ่ายตรงไหนก่อนหลังดีหรือว่าจะจัดการอะไรดีนะคะอะไรก็สำคัญไปหมดเลย Justice บ่งบอกอะไรได้บ้าง The Empress นะ ราชินีไม้เท้านะคะบ่งบอกถึงความเป็นสปิริตของคุณนะถ้าจะต้องระมัดระวังเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำมั่นสัญญาคำพูดคนที่เราไปให้คำมั่นสัญญาเขาหรือว่าเราไปตกลงปรงใจในการที่จะให้คำมั่นสัญญาอะไรเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะจะไปค้ำประกันจะไปจัดการปัญหาอะไรให้กับใครในช่วงนี้เนี่ยก็อยากให้ระมัดระวังด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอื่นๆตามมาและเดี๋ยวจะทำให้ชาววันพุธกลางวันเองเนี่ยหนักใจกับการรับมือนะคะ The Empress เนี่ยมันบ่งบอกว่าเราจะมีปัญหาการรับปากนะคะช่วยเหลืออาจจะไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายกฎเกณฑ์เนาะแต่รับปากว่าจะทำให้รับปากว่าจะจัดการให้แต่บางทีพอเรามาทบทวนดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราจัดการให้เราไปเป็นตัวการให้เราไปเคลียร์ให้แล้วเดี๋ยวปัญหามันจะเข้าตัวนะคะชาววันพุธกลางวันอย่าเข้าใจคนอื่นจนลืมนึกถึงตัวเองนะ The Empress เนี่ยห่วงคนอื่นรับฟังปัญหาคนอื่นอยากจะจัดการให้กับคนอื่นแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบหรือว่าหลายๆอย่างมันอาจจะเราเป็นความรักที่ดีแหละเราพร้อมที่จะให้ทุกคนเลยนะคะคุณเป็นคนที่จริงใจอยู่แล้วถึงไหนถึงกันอยู่แล้วรักใครรักจริงการเจรจานี่ต้องระมัดระวังเป็นหนึ่งเลยนะคะรับปากจะไปช่วยเหลือใครรับปากจะไปเคลียร์อะไรให้ใครเนี่ยนะไม่ได้เลย มาดูกันต่อไปนะคะ5ถ้วยเดวิล9ถ้วยบ่งบอกความรักเกี่ยวกับอะไรบ้าง อัศวินถ้วยนะคะ อัศวินดาบช่วงนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่นะความรักมีคนเข้ามาจีบนะเห็นว่ามีคนเข้ามาจีบแต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังมาแบบเขาเรียกว่ายังไม่ได้ถูกใจคุณเท่าไหร่นะคะยังไม่ได้โดนใจคุณเท่าไหร่นะสำหรับคนโสดเนาะก็อาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เรายังไม่สามารถที่จะ move on ได้ยังอยู่ในจุดเก่าๆอยู่บางทีเราเองก็ยังรู้สึกมีปัญหากับการเริ่มต้นยังนึกถึงคนรักเก่าคิดถึงคนรักเก่ายัง move on ออกไม่ได้นะคะยังมีการแอบหวังแอบรอคอยหรือบางทีคนรักเก่าก็มีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมาด้วยเนาะมันก็ยังมีความวุ่นวายนะคะมันยังมีความคาราคาซังคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนสนิทที่คิดเกินเลยกันรวมไปถึงคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอาจจะต้องตกไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบหลบๆซ่อนๆความสัมพันธ์ลับๆความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนยังมีตัวเลือกยังเป็นตัวเลือกของกันและกันถามว่าถูกใจไหมก็ถูกใจในระดับหนึ่งแต่แค่รู้สึกว่าแค่ได้ออกเดทกันแค่ได้กินข้าวได้คุยได้เจอแต่ไม่ได้อยากที่จะยึดติดยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนนะคะต้องบอกเลยว่าความรักของคุณในช่วงนี้เนี่ยสองดาบอีกแล้วนะมันก็ยังมีความคลุมเครือนะคะยังไม่ได้พร้อมจะชัดเจนใครที่มีคู่เนี่ยปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆช่วงนี้ก็จะเกิดขึ้นด้วยนะคะระวังในเรื่องของการโกหกเรื่องของการปิดบัง มีความลับต่อกันด้วยนิดนึงละกันเนาะหรือพูดนิดพูดหน่อยนะคะแฟนคิดมากมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะมีปัญหาที่คุยกันแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยที่จะเข้าใจ มันมีการปิดกั้นตัวเองบางทีเราก็ไม่เข้าใจเขาเขาก็ไม่เข้าใจคุณนะคะมันเหมือนกับว่าความรักก็จะมีปัญหาด้วยนะการเจรจาการสื่อสารช่วงนี้เนี่ยไม่โดดเด่นเอาซะเลยนะคะคนเกิดในวันพุธโอ้หนักหนักหนักนะจ๊ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะอันดับแรกเลยอยากให้ชาววันพุธพยายามตัดสินใจให้ช้าลงนะคะถ้ามีเรื่องใดที่มันหงุดหงิดใจเรื่องใดที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะมีหลายเรื่องให้คุณต้องจัดการเนาะก็ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดช่วงนี้คุณจะพูดแบบว่าไม่ค่อยถนอมน้ำใจใครเท่าไหร่นะคะในสิ่งที่เราพูดเราอาจจะรู้สึกว่าเราขี้เกียจมาประคับประคองความรู้สึกคนอื่นแล้วเราจะต้องมาเดือดร้อนเราจะต้องมารับผิดชอบอันนี้ก็คือสิ่งที่ถูกแต่ว่าก็อาจจะต้อง พยายามนะคะในเรื่องของการพูดแบบประนีประนอมกันไกล่เกลี่ยกันอะไรให้มันอยู่ในจุดที่เราจะไม่สั่นคลอนในความสัมพันธ์กันในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานครอบครัวนะคะหรือว่าคนรักนะระวังเลยเนี่ยคนใกล้ชิดปัญหาคนใกล้ชิดจะนำพาความวุ่นวายใจการทะเลาะการคุยแล้วไม่โอเคมาให้กับคุณ โอเคค่ะ วันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ เอาไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย ส่วนใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะรายละเอียดช่องทางการติดต่อเอาไว้ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นย่อมมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงต้องขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะชาววันพุธกลางวัน ตรงไม่ตรงยังไงนะคะคอมเมนต์มาบอกไฮนิดนึงแล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้สวัสดีอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ